ว้า สะใจสะใจไปเลยเต็มปากครับเต็มปาก yes สุดยอดครับนะ สวัสดีนะครับผม สวัสดีชาว The Friend นะครับโหไม่ได้ออกหมายนานเลยช่วงนี้ ไม่ใช่หรอกมันก็ออกอยู่แหละแต่ว่า มันไม่ได้ปลานะครับผมก็เลยไม่อยากทำคลิปมา ก็เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่หมายปลานิลนะครับ บ่อในหมู่บ้าน ที่เดิม ปีที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้เพิ่งเลิกงานมา เดี๋ยวมาลองดูกันครับ กี้หนาวไป สองสามวันมีฝนด้วย แต่วันนี้ช่วงนี้ อากาศดีครับฟ้าเปิดแดดออก ก็เดี๋ยวมาลองดูกันไม่รู้จะได้ตัวเปล่า แต่ก่อนอื่นต้องเคลียร์ กิ่งไม้ข้างบนนะ ประมาณ สามสี่ กิ่ง ต้องเคลียร์ออกให้หมดครับเดี๋ยววันนี้ว่าจะยืดคันสักสี่ห้าเพราะว่าอยู่ปกติตกอยู่นี่ก็ประมาณสามหก สามเก้านะครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะต้องยืดสี่ห้าหน่อยเพราะว่าน้ำมันขึ้นเยอะ โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเดี๋ยวขอเคลียร์กิ่งไม้ก่อน ลุย โอ้ยหมดกัด โอเคครับ เคลียร์เรียบร้อย นี่ช่องโล่งเลย โล่งเลย ตกสบายแน่ แต่ไม่รู้ปลาจะเข้าหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองดูกันครับ หมายก็ไม่ได้อ่อย เดี๋ยวอ่อยแล้วก็ตกเลยแล้วกัน ลองดู เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึงครับ จนได้ โอ้โห ที่สุดก็โดนจนได้ครับ ปากบนปากบนสวยงาม นั่งรอมาประมาณสามชั่วโมง กว่าจะได้ตัว โอ้ ก่อนหน้านั้นก็หลุดไปตัวหนึ่งครับ เสียดาย ปลามันก็เข้าแหละแต่ว่า มันกินโคตรเบาเลยแล้ววันนี้ลมแรงด้วยนะครับ ว้ากว่าจะได้แต่ละตัว อืม อืม ขังไว้ก่อน มา โอ้โหหลุดอืม เลยเซ็งเลย หลุดอีกแล้วครับ โอ้ แม่งกินแบบ ดูดดูดแล้วก็ปล่อยดูดดูดแล้วก็ปล่อย เจ้าปนินแม่งได้ปลาหมอ เซ็งเลย โอเคครับเพื่อนๆ ก็ต้องกลับบ้านแล้ว อุปสรรคแม่งโคตรเยอะเลยวันเนี้ย ลมก็พัด แมงปอบินเป็นฝูงเลย ที่เกาะมีเยอะแยะแม่งจ้องจะเกาะแต่หางทุ่น สรุปวันนี้ก็ไม่แห้วนะครับ ยังดีได้ปลาหมอมาตวงปลานิลตวง พอได้ทอดทำกับข้าวตอนเย็น เซ็ง ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาเท่านี้สวัสดีครับ